สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการตั้งค่าเริ่มต้นปี 66 นะคะ หลังจากที่เราจะทำงบทดลองหลังปิดบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วในปี 65 นะคะ หมวด ประเภท ของ ผังบัญชีนะคะ ก็จะเหลือเฉพาะแค่หมวด 1 หมวด 2 แล้วก็หมวด 3 นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ไปที่ไฟล์ปี 66 นะคะ แล้วก็มาที่ ชื่อบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ ให้กรอกชื่อบัญชีเงินฝากธนาคารให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าไม่ต้องการกรอกชื่อบัญชีเงินฝาก ที่หน้าหลักนะคะ ให้ไปที่ชีตผังบัญชีและงบทดลองนะคะ ไปที่ชีตผังบัญชีและงบทดลองนะคะ หลังจากนั้นก็ไปคัดลอกชื่อบัญชี ที่อยู่ในไฟล์ปิดบัญชีนะคะ ลองแสดงติ๊กคำว่าว่างออกนะคะ คอลัมน์ที่ 8 และคอลัมน์ที่ 9 นะคะ ที่เป็นชื่อ บัญชีเงินฝากนะคะ ก็คัดลอกไปค่ะ แล้วนำมาวางที่ไฟล์ปี 66 นะคะ วางที่คอลัมน์ 8 และ 9 นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราคัดลอกชื่อบัญชีมาแล้วนะคะ ตรงนี้ เราก็จะได้ชื่อบัญชีตามไฟล์เดิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ไปที่ชีตผังบัญชีและงบทดลองยกมาค่ะ ไปที่ไฟล์เดิมนะคะ คัดลอกชื่อบัญชีนะคะ โดยไปที่คอลัมน์ N หมวด 1 หมวด 2 หมวด 3 นะคะ ก่อนที่จะคัดลอกไปนะคะ ให้กรองแสดงข้อมูลก่อนนะคะ แล้วก็คัดลอกไป เฉพาะหมวด 1 หมวด 2 หมวด 3 ที่ยกไปนะคะ นำมาวางที่คอลัมน์ E ค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ชื่อบัญชีได้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นไปคัดลอกข้อมูล ช่องยอดยกไปนะคะ มาวางที่คอลัมน์ C และคอลัมน์ D ชื่อบัญชีอันไหนไม่ใช้ก็ลบออกนะคะ สมมุติรายได้สูงต่ำไม่ใช้ ก็คัดลอกรายได้สะสมมาวางแทนนะคะก็จะไม่มีช่องว่าง เสร็จแล้วนะคะ ให้คัดลอกบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ ไปวางที่หน้าหลัก ถ้ามี 4-5 บัญชีก็ รวมยอดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็นำมาวางที่ช่องยกมา 30 กันยาค่ะ อะไรที่เป็นช่องสีขาวก็กรอกเข้าไปนะคะ รหัสใช้งานนะคะก็กดดูรหัสใช้งานนะคะ เวลาจะเลือกรหัสใช้งานนะคะก็มากรอง เช่นคำว่ารังสิต พิมพ์สั้นๆนะคะคำว่ารังสิตเข้าไป แล้วก็ไปคัดลอก รหัสที่คอลัมน์4นะคะ คัดลอกรหัสที่คอลัมน์4คลิกขวา กดคัดลอก ไปที่หน้าหลักแล้วนำมาวาง ช่อง 9999 นะคะแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการยกยอดมา ทีนี้ก็มาดูนิดหนึ่งว่าการที่เรายกยอดมา มีค้างรับค้างจ่ายจ่ายล่วงหน้าไหมที่ต้องกับรายการต้นปีนะคะ ก็จะมีชื่อรายได้ค้างรับบุคคลภายนอก เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปกันนะคะ